วิดีโอนี้เป็น part ที่ สอง ของเกม Elden Ring ในฉบับของ The Moof นะครับ คุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดูวิเคราะห์ trailer ในตอนที่แล้ว ผมก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใน end screen นะ เอาล่ะที่มาของวิดีโอตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทาง Bandai Namco ได้ปล่อยวิดีโอตัวอย่าง gameplay ที่มีความยาวประมาณ ยี่สิบ นาทีออกมาให้แฟนๆ เกมนี้ได้ยลโฉมกันแบบจุใจ ในขณะเดียวกันนะครับทางเว็บไซต์ Official ก็มีการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาด้วย โดยเนื้อหาข้อมูลทั้งหมดนั้นมีประเด็นน่าสนใจ มีข้อสังเกตข้อมูลอะไรบ้าง วิดีโอนี้ผมมาสรุปให้ฟังกันครับ ข้อที่ หนึ่ง เนื้อเรื่องจากวิดีโอตอนที่แล้วเราได้รู้จักกับดินแดน The Land Between ได้รู้จักกับ Earth Tree ต้นไม้แห่งแสงที่เป็นศูนย์รวมของพลังที่ดึงดูดเหล่านักรบต้องมนทินให้กลับมากอบกู้ The Golden Order หรือก็คือภาคีทองคำที่ล่มสลายลงเมื่อมีใครบางคนทำลาย Elden Ring จนแตกสลายกลายเป็นเสี่ยงๆกระจัดกระจายไปทั่วอาณาจักรแห่งนี้ครับรวมทั้งตัวร้ายผู้ถูกขนานนามว่า Queen Marika the Eternal กับลูกๆกึ่งเทพของเธอ พวกเขาทำสงครามต่อสู้แย่งชิง The Great Rune หรือว่าเศษชิ้นส่วน Elden Ring ที่แตกสลายเพื่อให้ได้มาซึ่งพลังอำนาจ โดยสงครามครั้งนั้นเรารู้จักกันในชื่อสงคราม The Shattering ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งการละทิ้ง The Great Will หรือว่าเจตจำนงเดิมที่เป็นกฎค้ำจุนอาณาจักร The Land Between เอาไว้ทีนี้คำอธิบายที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามานั้นบอกเล่าเกี่ยวกับตัวตนของ The Tarnished หรือว่าตัวละครที่ผู้เล่นจะเป็นคนควบคุมครับ หลังจากที่ภาคีทองคำล่มสลาย เหล่า demigod ที่ครอบครองชิ้นส่วน Elden Ring ก็ทำสงคราม การต่อสู้ด้วยพลังอำนาจสะท้อนออกไปเป็นดั่งสายฟ้าฟาดเพื่อส่งสัญญาณกับทายาทของผู้ที่ถูกเนรเทศ บรรพบุรุษของกลุ่มคนเหล่านี้เคยเป็นผู้ที่คู่ควรปกครอง The Land Between ทว่าด้วยเหตุผลบางอย่างส่งผลทำให้พวกเขาถูกขับไล่ออกไป พร้อมกับถูกตราหน้าว่าเป็นนักรบผู้แปดเปื้อนหรือก็คือ The Tarnished นั่นเอง ว่ากันว่า The Tarnished จะมีลำแสงสีทองที่เป็นตัวแทนแห่ง The Great Will นำทางให้พวกเขากลับมากอบกู้อาณาจักรบ้านเกิด แย่งชิง Elden Ring ทั้งหมดกลับมานะครับ แล้วก็สถาปนาตนเองให้กลายเป็นลอร์ดแห่ง The Land Between อีกครั้ง และนี่ก็คือเรื่องราวคร่าวๆที่ได้จาก trailer ทั้งสองตัวครับ เอาเลยครับ ต่อไปประเด็นที่ สอง รายละเอียดของแผนที่และโลกของ Elden Ring ใน trailer ได้ปล่อยข้อมูลในส่วนนี้ออกมาเยอะเลยนะครับ เริ่มต้นจากระบบ Site of Grace ตำแหน่งที่มีผลึกสองแสงที่ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันเป็นชิ้นส่วนของ Elden Ring หรือเปล่า แต่ว่าพอได้เห็นในวิดีโอตัวอย่างอันนี้ก็ทำให้เราแน่ใจได้นะครับว่า Site of Grace คือจุดพักจุด save เป็นจุด checkpoint ให้กับตัวเอก ทั้งนี้ต้นกำเนิดของมันก็อาจจะยังมาจาก Elden Ring ตามทฤษฎีเดิมได้อยู่ครับ นอกจากนั้นผู้บรรยายยังบอกว่าผู้เล่นจะมีลำแสงสีทองช่วยนำทางให้ ถ้าตามไปก็จะเป็นการดำเนินเนื้อเรื่องหลัก แต่ว่าเกมก็ไม่ได้ปิดกั้นการสำรวจออกนอกเส้นทางนะครับ เพราะนี่คือเกมของ From Software ที่เปิดกว้างในการสำรวจให้กับผู้เล่นมากที่สุดตั้งแต่ค่ายนี้สร้างเกมมาเลยก็ว่าได้ ประเด็นนี้ถูกเน้นย้ำให้ชัดเจนผ่านการนำเสนอระบบแผนที่ คุณผู้ชมจะเห็น map ที่กว้างใหญ่ไร้รอยต่อ แล้วก็เต็มไปด้วยองค์ประกอบที่หลากหลาย ในหน้าจอแผนที่นั้นเราสามารถกำหนดจุด marker เอาไว้ได้นะครับ เช่นตำแหน่งที่เป็นจุดฟาร์มทรัพยากร ตำแหน่ง dungeon หรือว่าตำแหน่งที่มีศัตรูที่อันตราย ผู้เล่นยังสามารถกำหนดจุดปลายทางที่จะไปได้ครับ และเมื่อกลับเข้าสู่เกม เราจะเห็นลำแสงที่เป็นตัวบอกทิศทางให้กับเราอีกด้วยครับ ฉะนั้นแค่ระบบแผนที่ก็จะสะท้อนให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน ว่า Elden Ring แตกต่างจากเกมอื่นๆที่ผ่านมาแน่นอน เนื่องจากถ้าคุณผู้ชมเคยเล่น Dark Souls Sekiro หรือว่า Bloodborne แม้ตัวเกมจะนิยามตนเองว่าเป็นเกมโลกเปิด แต่ทว่าเส้นทางนั้นถูกล็อกเอาไว้หมดแล้วนะครับ ในความหมายก็คือ ถ้าจะไปที่เมือง A เราก็อาจจะมีทางให้เลือกเดินได้แค่ หนึ่งถึงสอง เส้นทางเท่านั้น การเดินทางระยะไกลๆใน Elden Ring เราจะใช้ม้าเป็นหลักครับ ซึ่งม้าจะสามารถกระโดดขึ้นสู่เนินหน้าผาด้วย Spirit Spring นั่นทำให้ผู้เล่นไม่ต้องกังวลกับการเดินทางมากเกินไป ส่วนระหว่างทางใน World Map คุณผู้ชมก็จะได้เจอกับสิ่งต่างๆ มากมาย ทั้งขบวนนักเดินทาง ได้เจอ เอ็น พี ซี ที่ตะโกนขอความช่วยเหลือ เจอแท่นทำพิธีกรรมบางอย่าง ซึ่งในวินาทีนั้นเอง มังกรก็ปรากฏตัวเข้าโจมตี The Land Between ยังมีแมกไม้ป่าเขารวมทั้งสัตว์น้อยใหญ่ต่างๆนะครับ ซึ่งองค์ประกอบเหล่านี้ผมคิดว่าผู้พัฒนาใส่เข้ามาเพื่อเพิ่มชีวิตชีวาให้กับโลกของเกมเกมนี้ อีกทั้งถ้าดูจากรายชื่อทรัพยากรที่ใช้ craft item เช่นดอกไม้กระดูกสัตว์ ปีกนกนั่นก็แปลว่าการฟาร์มของเพื่อเอาไป craft item ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งระบบ gameplay ที่ถูกใส่เข้ามาในเกมภาคนี้อีกด้วยครับตัวเกมยังพาเราให้เข้าไปใน dungeon ข้างทางนะครับ ซึ่งเมื่อลงไปแล้วบรรยากาศของเกมจะกลับไปเป็นเหมือนเกม Dark Souls เลยครับ ผู้เล่นจะได้เจอกับสถานที่ที่เป็นที่ซ่อนไอเทม ถ้ำที่มีบอสลับ หรือว่าสุสานที่เก็บสมบัติบางอย่างเอาไว้ ในขณะเดียวกันการสำรวจสถานที่แบบนี้ก็แสดงให้เห็นถึงกับดักอันตรายที่แอบแฝง monster ที่พร้อมจะกำจัดผู้รุกราน และแน่นอนว่าตัวเกมนั้นก็ไร้รอยต่อครับ ไม่มี loading screen มาคั่นเลย นั่นจึงทำให้เรารู้สึกว่าสเกลของ Elden Ring นั้นยิ่งใหญ่ในแบบที่แฟนเกม Souls แบบผมอยากเห็นมานานแล้วละครับ คือดูจบผมรู้สึกได้เลยนะครับว่านี่คือเกม Open World Action อาร์ พี จี ที่ชวนให้คิดถึงโลกแบบเกมอย่าง The Witcher หรือว่า Skyrim ที่ให้อิสระในการเดินทางและก็สำรวจ map อย่างเต็มที่ในแบบที่เกมเกมนั้นจะเป็นให้ได้ครับ ประเด็นที่ สาม Weapon Skill และก็ระบบ Spirit ก็ต้องบอกว่าจากที่นั่งฟังผมก็คิดว่าทั้ง สาม ส่วนเชื่อมโยงกันนะครับ เราจะเห็นการใช้อาวุธกับโล่ของตัวละครที่มีความหลากหลาย และผสมผสานกันออกมาในรูปแบบทั้งดาบ ธนู spear ขวาน หรือว่าบางครั้งอาวุธแบบเดียวกัน แต่ว่าใช้ถือแบบดาบคู่ ข้างหนึ่งเป็นโล่ อีกข้างเป็นดาบ หรือว่าผสมผสานกับอาวุธที่ใช้พลังเวทมนต์ก็ได้ครับ อาวุธแต่ละชิ้นก็จะมี skill เฉพาะตัวที่ถูกเอามาใช้ไม่เหมือนกัน แถมภาคนี้ skill ของอาวุธก็ไม่ได้มีแค่ท่าเดียว แต่ว่ามีวิธีเรียกใช้งานได้หลายแบบ อาวุธยังสามารถกดสลับไปมาได้ตลอด อีกทั้งยังเอาไปใช้ในรูปแบบการเล่นทั้งเปิดฉากสู้ หรือว่า Stealth Attack ที่มีเงื่อนไขว่าการโจมตีแบบ Heavy Strike การโจมตีจากด้านหลัง และการโจมตีจากด้านบนจะทำให้ศัตรูเสียการทรงตัว หรือก็คือการทำลาย Enemy Stance เพื่อให้เราสามารถ take down ศัตรูในการโจมตีครั้งต่อไปได้นั่นเองครับ อีกระบบก็คือระบบ Summon Spirit ที่ภาคนี้เราสามารถเรียกวิญญาณมาช่วยต่อสู้ช่วยโจมตีได้ โดย Spirit นั้นทางผู้พัฒนาระบุว่าในเกมจะมีด้วยกันหลายแบบเพื่อให้ผู้เล่นได้ทดลองเล่นแล้วก็เลือกใช้ในแบบของตัวเอง เรายังได้เห็นการ Summon Spirit ที่เป็นโครงกระดูกออกมาโจมตีด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการเรียกด้วย skill ที่มาจากขวาน ผมก็เลยไม่แน่ใจว่า Spirit กับอาวุธบางชิ้นอาจจะเชื่อมโยงกันก็ได้ครับ นอกจากนั้น mechanic เจ๋งๆจากเกมก่อนๆก็ถูกเอามาใช้ด้วยนะครับ ทั้งการ parry การกดป้องกันด้วยดาบ หรือว่าการปลุกเสกดาบด้วยค่าพลังพิเศษจนดาบกลายเป็นสีแดงแบบนี้ครับ ข้อที่ สี่ Multiplayer ทางผู้พัฒนาบอกว่า Elden Ring จะมีทั้งระบบ Co-op ช่วยกันสู้ และก็ระบบรุกรานที่นำไปสู่การเล่นแบบ พี วี พี ในตัวอย่างจะเน้นการเล่นแบบร่วมมือกันเป็นหลักนะครับ ผู้เล่นทั้งสองคนจะเดินทางไปพร้อมกันต่อสู้บอส และก็บางครั้ง เราก็สามารถนำทางให้เพื่อนไปเจอห้องเก็บหีบสมบัติก็ยังได้เอาละครับ และก่อนจะไปกันต่อถึงข้อสุดท้ายนะครับ The Moof ก็ขออนุญาตแวะพักขอบคุณผู้สนับสนุนเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้ง Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ ไอ ที นะครับ ทั้งคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก การ์ดจอ มอนิเตอร์ gaming gear และก็อื่นๆอีกมากมายครับ โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ คุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก advice dot co dot th สามารถใช้ Code ที เอ็ม เอฟ สามสิบแปด เพื่อเป็นส่วนลดได้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับและ Ophtus แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวี ด้วยคุณสมบัติตัดแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบาย อีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบา แต่ก็ทนทานตกไม่แตกครับ ไม่งอไม่หัก คุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook dot com slash ophtus หรือถ้าใช้ Code เดอะมูฟ นะครับ ก็จะได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทอีกด้วยนะ เอาละครับ ต่อไปข้อที่ ห้า Monster Boss แล้วก็ เอ็น พี ซี ระบบ Boss นั้นดูน่าสนใจมากคุณผู้ชมครับ เพราะว่า Boss อาจจะมาโผล่ระหว่างการเดินทางได้เลย ถ้าเราเข้าไปในอาณาเขตของมัน ผู้พัฒนาบอกว่าเกมจะเซตเอาไว้แล้วว่าพื้นที่ตรงไหนมีศัตรูประเภท Boss อยู่บ้าง นั่นทำให้ผู้เล่นจะต้องพร้อมรับมืออยู่ตลอดเวลา บางครั้งพวกมันอาจจะออกมาแบบไม่ทันตั้งตัว หรือว่าบางครั้งเราอาจจะหลีกเลี่ยงการต่อสู้โดยการ stealth ผ่านไปก็ได้ครับก็สังเกตอย่างหนึ่งก็คือผมคิดว่าการล้มบอสจะมีไอเทมพิเศษให้ยกตัวอย่างเช่นมังกร คุณผู้ชมจะเห็นว่าเพื่อนเราที่เข้ามาจอยเกมนะครับจะมี skill หัวมังกรพ่นไฟ ซึ่งผมคิดว่าเราอาจจะได้ไอเทมนี้จากมังกรตัวนี้ครับ หรืออาจจะได้จากบอสตัวหลักคนนี้ก็ได้ เพราะเราจะเห็นว่าเขาใช้แขนเป็นหัวมังกรโจมตีในตอนหลัง นั่นก็แปลว่าเกมนี้ถ้าเรายิ่งล้มบอสได้มากเท่าไหร่ ตัวละครของเราก็จะเก่งขึ้น แถมยังมีตัวเลือกในการรับมือกับศัตรูที่เยอะกว่าเดิมด้วยนั่นเอง ทีนี้เกี่ยวกับบอสที่เป็นบอสตัวหลักตามเนื้อเรื่องก็ยังคงความเป็นเกมของ From Software เอาไว้นะครับ เนื่องจากกลุ่ม Demigod ที่ครอบครอง Elden Ring จะอยู่หลังประตูหมอกแบบนี้เสมอ ซึ่งในตัวอย่างเราจะได้ปะทะกับคนครึ่งเทพคนหนึ่งที่ผมเข้าใจผิดในวิดีโอตอนที่แล้วนะครับว่าเธอคนนี้คือราชินีมาริก้าแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ครับ หมอนี่เป็นผู้ชายแล้วก็มีชื่อว่า Godrick the Golden ผู้ปกครองปราสาท Stormveil ในด้านของ เอ็น พี ซี ก็มีตัวละครปรากฏตัวใน trailer หลายตัวครับ แต่ละคนก็จะมีข้อมูลกับ story เป็นของตนเอง ซึ่ง From Software นั้นถนัดเรื่องการวางบทให้กับตัวละครเหล่านี้อยู่แล้ว ทั้งนี้ เอ็น พี ซี ที่ผมคิดว่าน่าสนใจ เพราะเขาให้ข้อมูลสำคัญบางอย่างกับเรานั้นมีอยู่ สาม คนครับ คนแรกก็คือเมลิน่า เธอคนนี้มี cutscene เป็นของตัวเอง character ก็จะคล้ายๆกับ Firekeeper นะครับ ซึ่งเมลิน่าจะมาบอกตัวเอกเกี่ยวกับข้อเสนอของเธอ เอ็น พี ซี คนที่ สอง จะอยู่ในปราสาท Stormveil เขาพยายามเตือนเราว่าอย่าไปทางประตูหน้านะครับ เนื่องจากมันอันตราย ผู้เล่นก็สามารถเลือกตอบได้นะครับว่าจะอยากไปทางไหน โดยถ้าเราเลือกไปทางประตูหน้าเขาก็จะเป็นคนเปิดประตูให้ครับ
Fair enough. You certainly don't have to trust me.
และ เอ็น พี ซี คนสุดท้ายหมอนี่เป็นจอมเวทครับ สิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดจากคำพูดของตัวละครคนนี้ก็คือเขากำลังบอกเราเรื่องรสนิยมของตัวละครในเรื่อง และเขาใช้คำว่า grafting ที่แปลว่าการปลูกถ่ายเนื้อเยื่อครับ มันจึงทำให้ผมได้คำตอบเกี่ยวกับการต่อแขนของตัวละครบอสทันที เพราะแขนเหล่านั้นไม่ได้งอกเอง แต่ว่าเป็นการแย่งชิงมา แล้วก็ปลูกถ่ายเข้าไปบนร่างเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่าง ซึ่งผมยังคาดเดาเหมือนกับวิดีโอตอนที่แล้วนะครับว่าแขนคืออวัยวะที่ใช้สวมใส่ Elden Ring นั่นก็แปลว่าถ้าสวมแล้วสวมเลยถอดออกไม่ได้หรือเปล่า การแย่งพลังมาจำเป็นจะต้องใช้กระบวนการ grafting เท่านั้น ซึ่งจะเป็นแบบนี้หรือไม่ไว้รอเล่นเกมตัวเต็มกันอีกทีนะ Elden Ring นั้นมีกำหนดการวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ปีหน้าครับ โดยจะลงให้กับ พี ซี Xbox ทั้ง สอง Generation รวมทั้ง PlayStation สี่ และก็ PlayStation ห้า แถมเกมยังรองรับซับภาษาไทยอีกด้วยนะ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดในวิดีโอตอนนี้แล้วละครับ ท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของ The Moof นะ ส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
Mighty dragon, thou art a true-born heir. Lend me thy strength, O kindred. Deliver me unto greater heights. Well, a lowly tarnished, playing as a lord. I command thee, kneel! I am the lord of all that is golden.